อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ เจอกันกับ Nujidapa ในคลิปนี้นะคะ คลิปนี้นะคะ หนูจะมาพูดถึงโลชั่นเภสัช ตัวใหม่เลยนะคะ ตัวนี้คือสูตร Red Love Apple นะคะ หนูว่าทุกคนก็น่าจะมีคำตอบแล้วว่ามันใช้แล้วขาวไหม ใช้แล้วเป็นยังไง หรือว่าใช้แล้วมันจะเหมือนเดิมหรือเปล่า เหมือนสูตรก่อนๆที่ผ่านมาหรือเปล่า ไม่ว่าจะเป็นสีชมพู สีเขียว สีฟ้า หรือว่าสีขาว และตัวนี้คือตัวน้องใหม่ของเขาค่ะ ต้องพูดถึงราคากันก่อนนะคะ ราคาของโลชั่นเภสัชแต่ละสูตรนี่คือดีงามมาก และตัวนี้ก็ไม่เคยทำให้ผิดหวังค่ะ ราคาแค่ ยี่สิบเจ็ด บาทเท่านั้นทุกคน กับปริมาณที่เขาให้มาสุดที่เลยนะ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร โอ้โห โอ้โห ราคาแบบนี้นะคะ เหมาะมากเลยสำหรับน้องๆนะคะ ที่ต้องการจะไปลองใช้นะ ราคาแบบนี้ราคาสบายกระเป๋าสามารถทำให้ผิวแบบชุ่มชื่นได้นะคะ โลชั่นเภสัชสูตรนี้นะคะ เขาบอกว่าเป็นโลชั่นบำรุงผิวผสมผสานป้องกันแสงแดดเคล็ดลับแห่งผิวขาวใสนะคะ แต่ว่าป้องกันแสงแดดเนี่ยเขาไม่ได้เขียนเลยนะคะว่าป้องกันเท่าไหร่นะ ส่วนผสมที่เขาให้มานะคะ ก็มีนี่เลย มี Red Love Apple นะคะ มีแอปเปิลที่มีเนื้อสีแดงอุดมไปด้วยแร่ธาตุและโพลีฟีนอยด์ซึ่งมีคุณสมบัติในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระสูงถึง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ มากกว่าแอปเปิลชนิดอื่นๆนะคะ มีวิตามิน บี สาม ช่วยยับยั้งการเคลื่อนตัวของเม็ดสีเมลานินที่จะปรากฏบนผิวหนังทำให้ผิวเรียบเนียนและดูขาวขึ้น มีวิตามิน อี นะคะ ลดเลือนริ้วรอยแห่งวัยและจุดด่างดำเผยผิวขาวเนียนนุ่ม มี Double Sunscreen นะคะ ปกป้องผิวจากรังสี ยู วี เอ ยู วี บี ไม่ให้ผิวหมองคล้ำจากแสงแดด แล้วก็มีมอยเจอไรเซอร์นะคะ ถนอมผิวให้เนียนนุ่มชุ่มชื่นน่าสัมผัสตลอดวัน สารสกัดต่างๆที่เขาใส่มาในโลชั่นเภสัชสูตรนี้นะคะ ค่อนข้างจะน่าสนใจเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อกันดีกว่านะคะ เพราะว่ามีเสียงลือเสียงเล่าอ้างมาว่าเนี่ยเนื้อโลชั่นเภสัชตัวนี้เหลวเหมือนน้ำนะคะ ซึ่งที่หนูใช้แล้วผลเป็นอย่างนี้ค่ะ หนูว่ามันก็เป็นเนื้อโลชั่นเภสัชคล้ายๆกับสูตรเดิมๆก่อนๆของเขาที่ผ่านมาเลยนะคะ เนื้อมันก็เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็เรื่องกลิ่นนะคะ ให้นึกถึง โลชั่นมิทีนคล้ายๆอย่างนั้นเลยทุกคน จะหอมประมาณนั้นเลยนะคะ กลิ่นค่อนข้างจะมีความหอมเลยนะคะ แล้วก็ความซึมยากของเขาก็ยังคงอยู่นะคะ ใช้ไปแล้วรู้สึกว่าซึมยากเหมือนกันนะคะ ใช้เวลานานในการที่จะทำให้มันซึมเนาะ แต่ว่าความชุ่มชื่นนี่ต้องให้ค่ะ เพราะว่าใช้แล้วผิวมีความชุ่มชื่นมาก รู้สึกเหมือนโลชั่นเภสัชได้ไปเคลือบผิวของเราให้ยังคงความชุ่มชื่นอยู่ทั้งวันนั่นเองเนาะ อันนี้คือข้อดี จากที่ใช้โลชั่นเภสัชมาสักระยะหนึ่งนี่นะคะ เอ่อ ความผิวขาวนั้นไม่สามารถบอกได้ชัดเจนได้ว่ามันจะขาวมากหรือเปล่านะคะ แต่ในเรื่องของความกระจ่างใส เขาให้ความกระจ่างใสมากกว่านะคะ จะรู้สึกได้ในส่วนนั้น แล้วก็ ในเรื่องของความชุ่มชื่นนะคะโลชั่นเภสัชนี้จัดมาให้เต็มๆเลยนะคะเพราะว่าพอเราทาโลชั่นเภสัชขวดนี้ไปแล้วนะคะจะรู้สึกเลยว่าเออผิวมีความชุ่มชื่นขึ้นเหมือนกับว่า โลชั่นเภสัชได้ไปเคลือบผิวของเรานะคะทำให้ความชุ่มชื่นต่างๆยังกักเก็บอยู่ในผิวของเรานะคะหนูว่าข้อนี้เขาทำมาค่อนข้างดีนะคะแต่เราก็ต้องแลกมาด้วยความซึมยากของโลชั่นเภสัชนะคะต้องทาเกลี่ยๆนานๆหลายๆทีนะคะกว่ามันจะซึมเนาะบางทีซึมไปแล้วนะคะเรายังรู้สึกอยู่เลยว่าเออมีโลชั่นอยู่บนผิวคล้ายๆกับเคลือบนะคะหนูว่าข้อนี้ก็ได้อย่างเสียอย่างได้ความชุ่มชื่นกักเก็บความชุ่มชื่นไว้นะคะแต่ว่ามันจะรู้สึกเหนอะหนะนิดนึงในช่วงแรกประมาณสักครึ่งชั่วโมงหลังจากนั้นมันก็จะไม่รู้สึกเหนอะหนะแล้วนะคะแต่เรื่องกลิ่นของความหอมเนี่ยมันก็ติดผิวนะคะแต่ว่าติดไม่ได้นานทั้งวันนะมันติดในระยะที่ พอรับได้ประมาณสักสองชั่วโมงสามชั่วโมงหลังจากนั้นพอเราแบบมาดมใหม่เนี่ยมันก็มีแบบจางๆมันไม่ได้แบบติดหอมเหมือนแรกๆที่เราทาอันนี้ก็ถือว่ารับได้นะคะกับราคา ยี่สิบเจ็ด บาทเท่านั้นนะคะทุกคนโลชั่นเภสัชขวดนี้นะคะสำหรับน้องๆน่าไปลองใช้มากเลยนะคะกับราคาเบาๆและก็ปริมาณที่เขาให้มาค่อนข้างจะเยอะนะคะถือว่าน่าลองมากๆเลยนะคะวันนี้นะคะนูขอจบการรีวิวโลชั่นเภสัชสูตร Red Love Apple ไว้เพียงเท่านี้นะคะฝากไว้ด้วยค่ะแล้วก็หาซื้อได้ใน เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะ วันนี้หนูขอไปก่อนแล้วนะคะอัสสลามุอะลัยกุมสวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ